ตอนนี้หญ้ามันรกมากนะครับ เราผมกับผู้กองก็ จะช่วยกัน ดายหญ้าก่อนนะครับช่วงนี้ หญ้าเป็นหญ้าอ่อนๆครับ ได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่เหนียว อันนี้ต้นพริกกำลังเริ่มจะโตนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวที่ ปลูกไว้โดยไม่ ใส่ สารเคมีไม่มียา ฆ่าหญ้านะครับไม่มีสารพิษต่างๆครับ มีแต่ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ เป็นปุ๋ยธรรมชาติจากมูลแพะนะครับมูลแพะอัด แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับเพราะว่ามัน เพิ่งจะโตนิดเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะทำการใส่ปุ๋ย คาดว่าใช้เวลาอีกไม่นานนะครับเมื่อใส่ปุ๋ยแล้วก็จะงอกงามขึ้นนะครับ เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ ของ โคกหนองนาพุทธพร โมเดลนครไทย กระสอบที่เห็นอยู่นี้เป็น ปุ๋ยอินทรีย์นะครับนี่ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะฮะ ที่เราจะมาใส่ต้นพริก ในวันนี้นะครับ
ใส่ด้วยปุ๋ย
ครับสำหรับ ปุ๋ยอินทรีย์ ถุงนี้นะครับเป็น ปุ๋ยจาก วิสาหกิจชุมชน นะครับ มูลแพะนะครับเป็นมูลแพะหมักอัดเม็ด
ใส่เนาะ ใส่มาก
ผู้กองประภาสก็จะได้
ครับ
ทำการ ใส่ปุ๋ยนะครับช่วงนี้
ปุ๋ยครับใส่มากใส่น้อยก็ไม่มีปัญหาเพราะเราไม่มีเคมี วิธีการใส่ก็ไม่ยาก ไม่ยุ่งยาก
ใส่นี้ใช้มากไหมครับ ประมาณสัก ต้นละ
ก็กำมือก็ได้ครับ
กำหนึ่งฮะถ้าใส่หมดถังนี่จะตายไหมครับ
ถ้า ไม่ตายครับไม่ตายใส่มากก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็น
ไม่ตายใส่ อ๋อใส่มากก็ไม่เป็นไรนะครับไม่แรง
ปุ๋ย อินทรีย์ครับ
ครับผม
ไม่แรงไม่แรง ใส่ไป กำมือ ประมาณ ครับ น้ำมันไม่ค่อยแรงมันเดินทางไกล